อะไรที่มันเรียบร้อยอะไรที่มันสงบเงียบมันก็ไม่มีปัญหาอะไรก็อย่าให้มีปัญหาก็แล้วกันแค่นั้นเนี่ยผมจะได้มีสมองไว้ทำอย่างอื่น
ผลก็คือศาลท่านยังยืนยันเหมือนเดิมที่จะไม่ให้ประกันตัว นะคะ ท่านก็อ้างหลาย ๆ เหตุผลแล้วเรื่องการเรียน
แบบนี้ฟันธงได้เลยฮะสถานการณ์แบบนี้ม็อบกำลังแผ่วลงถึงแม้ว่าเขาจะเอาทัพหลวงมานะเขาสั่งทัพหลวงมามีการเคลื่อนไหวโน่นนี่นั่น กำลังเขาจะอ่อนลงเรื่อยๆมันอ่อนลงเพราะอะไรความจริง เรื่องของ แอมมี่คงเห็นชัดเรื่องของความจริง นะพาแฟนก็ซวยไปด้วย นะต้องถูกสอบสวนไปด้วยไม่รู้จะถูกดำเนินคดีหรือเปล่านะครับอันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งแม่ก็บอกเอมมี่มันโตแล้วไม่ใช่เด็กอายุสามสิบกว่าแล้วนะแม่ก็ไม่รู้ยังไงแม่ก็ไม่รู้จะบอกยังไงเหมือนกันแม่ก็ใช้วิธีนั้น สิ่งเหล่านี้กำลังเกิดขึ้นในสังคมไทยและกำลังเป็นบทเรียนที่ดีเจ้าตัวก็ยอมรับว่าเป็นการกระทำที่โง่เขลาที่ทำแบบนี้เกิดขึ้นมาสำนึกผิดก็สายไปแล้วศาลไม่ให้ประกันตัวอยู่ในคุกละ สวัสดีครับมาพบกับผมเทิดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนนะครับที่รับชมทั้งทาง Facebook รับชมทั้งทาง YouTube รับชมจากนอกในประเทศวันนี้ประเด็นที่น่าสนใจก็คงจะหนีไม่พ้น เรื่องของแฟนเอมมี่ฮะนะฮะแล้วก็เกี่ยวข้องกับทัพหลวงเสื้อแดงนะที่โผล่ขึ้นมานะฮะซึ่งยืนยันนะฮะว่าสถานการณ์ตอนนี้กำลังจะหนักหน่วงแล้วก็รุนแรงขึ้นตามหลักสถิติ แต่ฟันธงได้เลยฮะยิ่งสู้ก็ยิ่งแพ้ เราไปดูในเชิงปรากฏการณ์ครับก่อนกันนะฮะว่าวันนี้มีการเคลื่อนไหวอะไรบ้างเข้าสู่กระบวนการวิเคราะห์จากนั้นเข้าสู่กระบวนการสังเคราะห์กัน
เสนอใครขึ้นมาก็ในกรอบของเขาอะ ไม่มีคนนอกอ่ะจบไป มีอะไรอีก ก็ชั้นต้นก็มีการประชุมไปแล้ว ไม่มีปัญหาอะไรก็เป็นไปตามที่เราทับเสนอขึ้นมา อะไรที่มันเรียบร้อยอะไรที่มันสงบเงียบมันก็ไม่มีปัญหาอะไรก็อย่าให้มีปัญหาก็แล้วกันแค่นั้นเนี่ยผมจะได้มีสมองไว้ทำอย่างอื่น โอเคนะเห็นใจด้วยกันและกันด้วยแล้วกันขอบคุณจ้ะ บอกว่าทำให้เต็มที่อยู่แล้วนะ ต้องไว้วางใจซึ่งกันและกันบ้างนะ อะไรที่ไม่ใช่เป็นปัญหาก็อย่าไปเปิดขึ้นมาเลย โอเคนะ
นี้หน่อยแล้วก็ประกอบกับว่าทางแอมมี่เขายังมีอาการบาดเจ็บอยู่ด้วยอะค่ะ ค่ะ ก็เลยก็เลยยังไม่
เบื้องต้นอาการตอนนี้เป็นยังไงบ้างแล้วนะคะ
เออทางแอมมี่บอกว่าอาการอาการดี
ดีขึ้นนิดนึง
อาการอาการดีขึ้นนิดหน่อยค่ะค่ะ
กังวลหรือเครียดอะไร สีหน้าดูเป็นยังไงบ้างคะ ดูจากเมื่อต่างจากเมื่อวานไหมคะ
แอมมี่ยังเข้มแข็งค่ะแอมมี่ยังเข้มแข็งอยู่ตลอดค่ะ
แล้วได้แบบได้พูดถึงแฟนสาวไหมคะลูกไม้อะไรเงี้ยแบบเอมมี่ได้พูด
อันนี้ไม่ขอพูดถึงดีกว่าค่ะไม่ไม่ไม่ได้เกี่ยวอะไร
แล้วแล้วคุณแอมมี่ได้พูดไหมคะว่าในเหตุการณ์นั้นนะคะมีบุคคลอื่นที่ไปด้วยแต่ว่าไม่ได้ลงรถแล้วมีมี
ถ้ารายละเอียดเกี่ยวกับคดีขอไม่พูดเลยนะคะค่ะ
แต่สรุปว่าเลื่อนสอบปากคำเป็นบ่ายสองใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ ค่ะ
ถ้าเขาขอคืนนี่ทางเราค้านได้ไหมว่าไม่อยากให้คุมตัวอยู่ในการดูแลของโรงพยาบาล
ก็ จริงๆมันต้องขึ้นอยู่กับความเห็นของทางคุณหมออะค่ะค่ะ
ผลก็คือศาลท่านยังยืนยันเหมือนเดิมที่จะไม่ให้ประกันตัว
ค่ะ
นะคะ ท่านก็อ้างหลายๆเหตุผลแล้วเรื่องการเรียน แต่เราก็ปรึกษาทนายแล้วว่าจริงๆแล้วอ่ะเพนกวินควรได้ประกันตัว เพราะเพนกวินมีวิชาหนึ่งเป็นวิชาของคณะ เป็นวิชาที่เขาจะปิดแล้วจะไม่สอนวิชานี้แล้ว เป็นวิชาสำหรับเด็กรุ่นเหมือนกับรุ่นเพนกวินอ่ะ
ค่ะ
แล้วแล้วต้องเรียนให้จบ เพราะถ้าไม่เรียนให้จบเพนกวินจะไม่สามารถเป็นนิสิตจบจากมอทอได้เลย คือเขาจะเลิกแล้วคณะนี้นึกออกไหมวิชาเนี้ยเพราะฉะนั้นเด็กคนนี้ต้องเรียนให้ได้ต้องออกมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยเมื่อกี้ได้บอกทนายไปว่าเออมันมีตัวหนึ่งนะอย่างนี้ อะไรอย่างเงี้ยเพื่อว่าเผื่อทนายครั้งหน้าจะได้เรียนให้ศาลท่านทราบเพราะตอนนี้ศาลท่านก็บอกว่ายังไม่เห็นด้วยว่า เออประมาณประมาณนะแม่ยังไม่ดูดีแบบไม่รู้รายละเอียดของแบบมาก แต่ประมาณว่าก็ยังไม่มีเห็นเหตุว่าเอออะไรที่จะกระทบการเรียนหรืออะไรต่างๆอะไรเงี้ยค่ะ
ค่ะ
แต่ว่ามันมีกระทบจริงๆเพิ่งคุณสามารถไปเช็คได้มันมีตัวชื่อสามหนึ่งหนึ่งหรือสามหนึ่งสองแล้วอย่างเนี่ยคือเป็นตัวที่ มหาลัยจะปิดแล้ว ตัวนี้จะไม่มีการเรียนการสอนอีกแล้ว ยกเว้นแต่เด็กรุ่นเก่าที่ เด็กที่สอบเข้ามาได้รุ่นกวินน่ะ จะต้องเรียนให้หมด ถ้าเรียนผ่าน ถ้าเรียนไม่ผ่านคือคุณจะไม่ได้ถึงแม้คุณจะจบทุกวิชา แต่วิชานี้คุณไม่ได้คุณก็จะไม่มีสิทธิ์จบจากมหาวิทยาลัยได้
ค่ะ แล้วหลังจากนี้เราจะดำเนินการยังไงต่อไหมคะ
ค่ะ ก็คงต้องปรึกษาทนายนะคะ ทางทีมทนายท่านก็
ค่ะ
คงปรึกษากัน ก็คงอาจจะเราอาจจะต้องทำการยื่นกันอีก คือยังไงเราก็ไม่ไม่หมดหวัง ไม่สิ้นหวัง แล้วเราก็ยังคงยืนหยัด ขอยืนหยัดในความที่ว่าเราไม่ได้ทำอะไรผิด เราขอยืนหยัดในความยุติธรรม แล้วเราก็ยังเชื่อมั่นว่า ความยุติธรรมยังมีในประเทศไทยนะคะ แล้วก็ ก็ขอให้หลายๆคน ออกมายืนหยัดเคียงข้างเรา แสดงพลังให้เห็นว่าประเทศไทยยังมีความยุติธรรมเกิดขึ้น นะคะ ก็อนาคตของเด็กเยาวชนคนหนึ่งที่เขาเขาพยายามที่จะทำเพื่อประเทศชาติ แล้วเขากำลังจะหมดอนาคต เพราะว่าเขาจะไม่สามารถที่จะออกมาเรียนหนังสือได้ นะคะเพราะว่าอย่างที่อย่างที่เรียนแล้วว่าตัวนั้นถ้าเรียนไม่จบถ้าไม่ได้ผ่านตัวนั้นจะไม่สามารถจบแล้วเขาไม่เปิดอีกแล้วเผอิญเทอมเนี้ย เมื่อวานนี้เองเพิ่งไปคุยกับเจ้าหน้าที่คณะ เผอิญเทอมเนี้ยเป็นเทอมที่เขาเปิดให้สำหรับมีเด็กที่ตกค้างอาจารย์เขาเปิดให้เป็นพิเศษเด็กที่ตกค้างเขาก็เลยขอเพิ่มเพนกวินเข้าไป อะไรอย่างเงี้ยซึ่งเทอมนี้เพนกวินต้องเรียนตัวนี้แล้วต้องให้ผ่านด้วย เนี่ยค่ะก็เลยอาจจะต้องขอความกรุณาทางศาลยุติธรรม หรือเจ้าหน้าที่ต่างๆให้พิจารณาจุดประเด็นนี้ด้วย
โอเค
ยกเลยนะคะ
ที่ศาลศาลไม่ให้ประกันนะคะ
ค่ะ
เอ่อก็ยังคงเป็นเหตุผลเรื่องตัว หลบหนีอะค่ะ
อืม
แต่ว่า ก็เดี๋ยวทาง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 คุณแม่ทางครอบครัวแล้วก็ทางทนายคงจะรวบรวม ข้อมูลข้อเท็จจริงเพิ่มเติมเพื่อ ในการประกอบการยื่นประกันครั้งต่อไปอะค่ะแต่คงต้องไป ไปรวบรวมหลักฐานข้อมูลข้อเท็จจริงเพิ่มเติมก่อนเพื่อจะยืนยันในประเด็น ที่ศาล ยังไม่แน่ใจทั้งหลายเนี่ยค่ะให้ศาลมั่นใจมากขึ้นนะคะ
เราจะดำเนินการยื่นประกันตัวรอบใหม่อีกเมื่อไหร่คะ
ยังเดี๋ยวคงขอไปคุยกันเพื่อเตรียมให้ให้ชัดเจนมากขึ้นก่อนนะคะเพราะว่าถ้าหากว่า ถ้าดูแนวโน้มเป็นอย่างนี้ถ้าถ้าเรากลับมาเรื่อยๆก็อาจจะถูกปฏิเสธ อย่างนี้เรื่อยๆอะค่ะก็คิดว่าจะต้องไปเตรียมเตรียมเนื้อหา ประเด็นต่างๆที่จะให้ความมั่นใจกับศาลได้มากขึ้นนะคะว่าผู้ต้องหาจะไม่หลบหนีค่ะ
แอมมี่เป็นยังไงบ้างคะแอมมี่ พี่แอมมี่จะพูดอะไรไหมพี่ ชูสามนิ้วหน่อยพี่
ในเชิงปรากฏการณ์ นะครับถ้านำมาวิเคราะห์คงเห็นได้ชัดพลเอกประยุทธ์ยืนยันเรื่องของการปรับคำตรีนะครับการปรับคำตรีตอนนี้ก็มีรายชื่อเรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็เป็นการปรับเล็กไม่เป็นการปรับใหญ่จะจบภายในเดือนมีนาคมนี่ก็คงตอบตั้งแต่แรกผมอธิบายเชิงสังเคราะห์ไปก่อนหน้านี้แหละ นะครับว่าเป็นทางออกที่ดีที่สุดในขณะที่พี่ถาวรเสนเนียมก็บอกว่ามีความจำเป็น นะครับที่จะต้องดำรงความมุ่งหมายเรื่อง ปณิธานเรื่องของการปฏิรูปประเทศต่อไป นะครับ ในขณะที่ศาลนะศาลก็มีคำพิพากษาออกมานะครับ เ เรื่องของ นัด สิบเอ็ด มีนาคมตัดสินอำนาจ ครับรัฐสภาแก้รัฐธรรมนูญยุติการไต่สวนมีมากพอหรือไม่มีเพียงพอ นะครับนัดฟังคำวินิจฉัยปมรัฐสภาแก้รัฐธรรมนูญมี พยานหลักฐานเพียงพอฮะที่จะดำเนินการเรื่องนี้ซึ่งที่ผ่านมาก็มีการสอบถามไปยังมีชัยฤชุพันธ์ คุณมีชัยพร้อมคณะที่ทำการแก้ไขรัฐธรรมนูญส่วนสวนั้นก็ยืนยันนะบอกว่าไม่เห็นด้วยที่จะให้มีการแก้ไขรัฐธรรมนูญ ผมได้เรียนเชิงสังเคราะห์ไปแล้วว่าเป็นเกมที่จะยื้อเวลาเท่านั้นแต่ปลายทางของมันจะเกิดความวุ่นวาย นะฮะกลุ่มผู้ชุมนุมจะออกมาเรียกร้องเรื่องของการแก้ไขรัฐธรรมนูญ หลังการอภิปรายไม่ไว้วางใจนะตอนนี้ก็คงเห็นชัดขึ้นเรื่องของม็อบ นะครับปรากฏว่าเรื่องของการเผา <coughs> นะครับที่เรือนจำพระบรมฉายาลักษณ์ ปรากฏว่านะครับ มีคำสั่งด่วน นะครับย้าย ทางผู้บัญชาการเรือนจำนะ เข้ากรุนะของคลองเปรมเข้ากู นะครับเพราะว่าเหตุปล่อยปละละเลย ให้มีการเผาเกิดขึ้นก็ย้ายเข้ากรุเลย นะครับแล้วก็ แอมมี่นะครับตอนนี้รักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลตำรวจตอนนี้ก็รักษาดีขึ้นแล้วเขาจะส่งตัวเข้าเรือนจำนะศาลยืนยันก็ไม่ให้มีการประกันตัวแม่ขอประกันตัว นะครับในขณะของแฟนเอมมี่เนี่ยก็มีรายงานว่าตำรวจไปควบคุมตัวมาสอบสวน นะครับจาก สนามบินสุวรรณภูมิมาที่โรงพักแต่ก็เรียกมาทำการสอบสวนเท่านั้น นะครับในขณะที่กาดที่เป็นคนใกล้ชิดก็ยอมรับนะบอกว่ามี การชวนจะไปก่อเหตุแต่ก็ไม่ได้ไป นะครับแต่ที่สำคัญไปกว่านั้นนะครับก็แกนนำกลุ่มคนเสื้อแดงนะครับก็เริ่มมีการลุกคืบขึ้นมา ลุกฮือขึ้นมาว่าจะไปชุมนุมที่ราบสิบเอ็ด เสื้อส้มก็จะไปบุกอนุสาวรีย์ประชาธิปไตยในเชิงงานสังเคราะห์เกมก็กำลังหนักขึ้นหนักขึ้นตามลำดับ ในเชิงงานสังเคราะห์เองนะครับต้องยอมรับว่าสถานการณ์ขณะนี้ <coughs> กลับมามีน้ำหนักรุนแรงมากขึ้น นะครับ Facebook ก็ทำการปิด Facebook ของกองทัพบกมีการไปฟ้องร้องเดี๋ยวผมจะทำเรื่องนี้อธิบายให้หุ้นส่วนทราบอีกเรื่องหนึ่งว่าทำไมต้องไปปิด Facebook ของกองทัพบกทำไมต้องไปฟ้องร้องกองทัพบกด้วย นะครับรวมทั้ง กองทัพภาคที่สี่ให้ปิด Facebook ทั้งหมดนะครับมีการฟ้องร้องเรื่องนี้ใครเป็นคนทำใครอยู่เบื้องหลังมันเกิดอะไรขึ้น นะครับเมื่อเข้าใจแล้วเดี๋ยวจะอธิบายเป็นชั้นๆๆนะเรื่องของเรื่องของการปิด Facebook ของกองทัพโดยเฉพาะกองทัพภาคที่สี่นะครับประเด็นตอนนี้ในเชิงงานสังเคราะห์นะครับเราได้เห็นอะไรหลังวันที่อะไรก่อนในเชิงสถิติหลังวันที่ยี่สิบแปดเดือนไหน กุมภาพันธ์สองพันห้าร้อย หกสิบสี่ นะครับเห็นอะไรภัยธรรมชาติภัยการเมือง การเปลี่ยนแปลงทางการเมืองการล้มตายของคนมีชื่อเสียงนะแล้วก็ปรากฏว่า เกิดภัยธรรมชาติเกิดขึ้นภัยธรรมชาติภัยการเมืองการบาดเจ็บล้มตายของคนจำนวนมากคนที่มีชื่อเสียงและการเปลี่ยนแปลงทางการเมืองห้าประการในพม่าก็เกิดความรุนแรงเกิดขึ้นตายไปสามสิบแปดศพ นะครับสถานการณ์มันหนักขึ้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 น และผมได้เรียนเชิงสังเคราะห์ไว้นะครับว่าเราจะได้เห็น <coughs> คนเสื้อแดงโผล่มาอีกรอบหลังอะไรหลังการอภิปรายไม่ไว้วางใจตอนนี้เขานัดหมายกันมาแล้วคนเสื้อแดง และเราจะได้เห็นตัวละครตัวสุดท้ายนะสุดท้ายทักษิณก็ออกมาแล้ว นะครับตอนนี้หลักที่เขาเดินเนี่ย เขาใช้หลักการต่อต้านข่าวกรองนะเล่นงานใครเล่นงานกองทัพเป็นหลักเลยนะแล้วก็การก่อเหตุที่เกิดขึ้นตอนนี้ก็เกิดเหตุในภาคใต้ และก็เกิดเหตุในกรุงเทพมหานครพร้อมๆกันเลยนะในสถานการณ์ที่เราเห็นณปัจจุบัน เอาทหารไม่ได้ก็ฆ่าพลเรือนนะครับสร้างสถานการณ์เกิดความวุ่นวายภายในประเทศนะครับตอนนี้ เกมมันจะเป็นยังไงนะสถานการณ์ทางการเมืองตอนนี้นะครับม็อบเพนกวินศาลก็ไม่ให้ประกันตัวแม่เอาหอบเงินล้านนะไปขอประกันตัวคำถามคือ เพนกวินเอามาจากแม่เพนกวินเอาเงินมาจากไหนเป็นล้าน ไปไปขอประกันตัวศาลแต่ศาลไม่ให้ทำการประกันตัว นะครับพอศาลไม่ให้ทำการประกันตัวแกนนำคนอื่นก็ไม่รับการประกันตัวเช่นกันเอ๊ะแปลกนะ นะครับทำไมเอาเงินมาเยอะแยะขนาดนี้ก่อนหน้านี้ก็มีรายงานว่าโดนอายัดทรัพย์ ผมเคยเรียนเชิงสังเคราะห์ไว้แล้วแม่เพนกวินก็ฝักใฝ่เสื้อแดงว่าง่ายๆนะครับเป็นคนเสื้อแดงลูกก็มาเป็นเสื้อส้มเห็นไหมเราเห็นเห็นในในภาคปฏิบัติการในปรากฏการณ์ชัดขึ้นชัดขึ้นชัดขึ้นว่าทั้งหมดก็พูดเดียวกันแหละ นะครับตอนนี้ สู้แล้วจะเป็นยังไง นะยิ่งสู้ก็ยิ่งแพ้ นะ ก่อนหน้านี้ก็มีคำสั่งของศาลนะ กาดบีโวทั้งหลายเนี่ยห้าคนที่ไปบุก ชิงตัวประกันชิงตัวเพนกวิน ชิงตัวไม้ปรากฏว่าศาลไม่ให้ประกันตัวเข้าคุกเลย นะครับที่เหลือล่ะ เป็นยังไง นะครับที่เหลือเนี่ย ศาลยังปล่อยอยู่นะฮะลุงก็ยังลุกไปบุกนั่นบุกนี่คือกลัวแล้วล่ะไม่รู้จะไปไหนก็ใช้คำพูดวาจาภาษา ในเชิงเนกาทีฟ <coughs> นะครับพยายามมุ่งหมายในการโจมตีสถาบันพระมหากษัตริย์เป็นหลักนะแล้วก็เรียกร้องให้มีการเปลี่ยนแปลงเป็นคอมมิวนิสต์ นะเขาบอกว่าเป็นคอมมิวนิสต์เป็นสังคมนิยมประชาธิปไตยก็คือคอมมิวนิสต์นั่นแหละ นะอันเดียวกันนะฮะสุดท้ายก็เรียกร้องมาแบบนี้ฟันธงได้เลยฮะสถานการณ์แบบนี้ม็อบกำลังแผ่วลงถึงแม้ว่าเขาจะเอาทัพหลวงมานะเขาสั่งทัพหลวงมามีการเคลื่อนไหวโน่นนี่นั่น กำลังเขาจะอ่อนลงเรื่อยๆมันอ่อนลงเพราะอะไรความจริง เรื่องของ แอมมี่คงเห็นชัดเรื่องของความจริง พาแฟนก็ซวยไปด้วย ต้องถูกสอบสวนไปด้วยไม่รู้จะถูกดำเนินคดีหรือเปล่านะครับอันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งแม่ก็บอกแอมมี่มันโตแล้วไม่ใช่เด็กอายุสามสิบกว่าแล้วนะแม่ก็ไม่รู้ยังไงแม่ก็ไม่รู้จะบอกยังไงเหมือนกันแม่ก็ใช้วิธีนั้น สิ่งเหล่านี้กำลังเกิดขึ้นในสังคมไทยและกำลังเป็นบทเรียนที่ดีเจ้าตัวก็ยอมรับว่าเป็นการกระทำที่โง่เขลาที่ทำแบบนี้เกิดขึ้นมาสำนึกผิดก็สายไปแล้วศาลไม่ให้ประกันตัวอยู่ในคุกละ ตอนนี้ก็คงอยู่คุกไปยาวๆฮะโทษเนี่ย โทษถึงประหารชีวิตนะฮะ เผาวางเพลิงสถานที่ราชการเนี่ย โดนหนึ่งหนึ่งสองอีกนะครับแต่ก็ที่ผ่านมาก็โทษประมาณสิบปีจำคุก นะฮะก็มีการวิจารณ์กันไปต่างๆนานาว่าทำไมบางคนโดนตั้ง สองถึงสามร้อย ปีต่างกรรมต่างวาระกระทำความผิดซ้ำๆไง นะฮะตอนนี้ ผู้ต้องหาโดนไปกี่คดีแล้วทั้งหมดแกนนำกลุ่มเสื้อส้มทั้งหลายเนี่ยที่ออกมีการเคลื่อนไหวต่อต้านสถาบันโดนไปสามร้อยกว่าคดีสามร้อยยี่สิบห้าคดี ผู้ต้องหาโดนไปสองร้อยกว่าคน นะที่โดนดำเนินคดีตามกฎหมายตอนนี้ ฟันธงได้เลยในเชิงงานสังเคราะห์นะครับยิ่งสู้ยิ่งแพ้ แพ้เพราะอะไรแพ้แพ้เพราะความจริง ความจริงคือความจริงความจริงมีสิ่งเดียวความจริงจะอยู่มั่นคงถาวรตลอดไปหลักนี้เป็นหลักของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทิดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
อย่าลืมกด ซับสไครบ์ และกดกระดิ่งด้วยนะคะ
ในรอบปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นี้ มีเรื่องราวมากมายที่ทำให้ความรู้สึกคนไทยอับเฉา เหนื่อยล้า เริ่มต้นของปีมาก็เจอพิษโรคระบาดโควิด สิบเก้า ตามด้วยปัญหาเศรษฐกิจโลกหยุดชะงัก และถูกซ้ำเติมด้วยการประท้วง ที่มุ่งเป้าหมายมายังสถาบันพระมหากษัตริย์ซ้ำเติมอย่างต่อเนื่องและเป็นระบบ ต้องขอขอบคุณทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้น ขอบคุณกลุ่มประท้วงที่หยาบคายด่าทอ ทำให้รู้ว่าความเมตตาความอดกลั้นนั้นมีค่า ขอบคุณการชูนิ้วการขับไล่ ทำให้การไหว้และการกราบมีเอกลักษณ์โดดเด่นขึ้นมา ขอบคุณการบิดเบือนประวัติศาสตร์ การใส่ร้ายกษัตริย์ทุกรัชกาล ทำให้มีคนมากมายค้นหาความจริงมาเปิดเผยชี้แจงกันตลอดเวลา ขอบคุณสื่อมวลชนที่มุ่งขายข่าวปลุกปั่น ทำให้สื่อดีๆมีความหมายในทันที ขอบคุณกลุ่มอวตารที่ไปด่าในเพจของคนอื่นๆ ที่เห็นต่างให้เกิดความกลัว ทำให้มีคนกล้าเริ่มปรากฏตัวช่วยกัน ขอบคุณกลุ่มที่เรียกตัวเองว่าอนาคต ซึ่งคิดโค่นฟ้าพลิกดิน ทำให้กลุ่มไดโนเสาร์รวมใจเป็นหนึ่ง ขอบคุณกลุ่มประท้วงที่ไม่เคยถือธงไทย ทำให้หัวใจคนไทยต้องมัดใจรวมกัน ขอบคุณสิ่งต่างๆที่ทำให้คนไทยกลัว จนต้องกล้าที่ออกมาเผชิญหน้า ทะเลที่เงียบสงบจะไม่พบนักเดินเรือที่กล้าหาญ ขอบคุณคำจาบจ้วงทำให้เกิดความจงรักหนักแน่นขึ้น ขอบคุณเสียงทรงพระเจริญทุกๆเสียง
ฟ้าคอยห่วงใยแผ่นดินถิ่นฐาน ฟ้ามาประทานฝนโปรยชุ่มช่ำฟ้าพาหวานดำพืชผลได้กิน ฟ้าเดินติดดินรักมวลหมู่ชน ฟ้ามีเมตตาห่วงปวงประชา ฟ้าคอยห่วงหาอาทรผู้คน ฟ้าพาผจญผ่านพ้นโพยภัย ฟ้าปันแบ่งไปนำใจเลิศล้น แผ่นดินนี้รัชกาลที่สิบ ให้สัญญาพ่อภูมิพลไม่ทิ้งประชาชนของพระองค์ราชันไม่ทิ้งประชาชนของพระองค์ราชัน ฟ้าทรงปกครองแผ่นดินไทยไว้ ฟ้าฟันฝ่าภัยไม่เคยไว้วัน ฟ้าทรงผูกพันไพร่ฟ้าชาวไทย ฟ้าทรงสุขใจถ้าไทยร่มเย็น แผ่นดินนี้รัชกาลที่สิบ ให้สัญญาพ่อภูมิพลไม่ทิ้งประชาชนของพระองค์ราชันไม่ทิ้งประชาชนของพระองค์ราชัน ฟ้าทรงปกครองแผ่นดินไทยไว้ ฟ้าฟันฝ่าภัยไม่เคยไว้วัน ฟ้าทรงผูกพันไพร่ฟ้าชาวไทย ฟ้าทรงสุขใจถ้าไทยร่มเย็น